ทีมชาติไทยนะครับ เราจะลงแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกนัดที่ ห้า แล้วก็ หก นะครับ เจอกับทีมชาติจีนนะครับ เดือนมิถุนายนนะครับ ใกล้แล้วนะครับ มาเรียบเรียงข้อมูลกันหน่อย วันนี้ผมสรุปข่าวมาให้ฟังนะครับ ไปเพื่อนๆไปดูกันเลยนะครับ สวัสดีครับ ข่าวฟุตบอลโลกนะครับ รอบคัดเลือกนะครับ ทีมชาติไทยเราจะเจอกับจีนนะครับ สอง นัด ตัดสินเลยนะครับว่าโอกาสที่เราจะเข้ารอบต่อไปเนี่ยมีหรือเปล่านะครับ วันนี้เอาข้อมูลรวบรวมมาให้เท่าที่จะหาได้นะครับ ก็คือเอารายชื่อก่อนนะครับ รายชื่อ ยี่สิบเอ็ด แข้งนะครับ ที่โค้ชนะครับ อิชิอิของเราประกาศนะครับ เริ่มกันที่ผู้รักษาประตูครับ ปฏิวัติสลันนนท์ แล้วก็สมพรยศนะครับ สามคนนี้ก็เป็นตัวเต็งอยู่แล้วนะครับ สามประสานของยุคใหม่อ่ะยุคใหม่ทีมชาติไทยนะครับ เก่งๆนะครับ แล้วก็กองหลังธีรทร สัสลักษณ์ ธนบูรณ์ สุพนันท์ เฉลิมศักดิ์ กฤษดา สันติภาพ สุพันธ์ เอเลียสนะครับ ที่จะขาดไปก็คือมิเคซันนะครับ มิเคซันเจ็บนะครับ เสียใจมากเลยยังไม่มีมิเคซันนะครับ แต่สุพรรณอีกเออสุพรรณก็เจ็บนะครับ ทีเนี้ยก็เอาเท่าที่มีแล้วกันนะครับ แต่ว่าไอ้น้องโจนาธานไม่ติดเว้ย โจนาธานก็ไม่ติด แล้วก็กองกลางนะครับ มีเจนะครับ สารัตน์ วีระเทพนะครับ สุภโชค บดินทร์นะครับ เฮ้ย อิลิฟานดอเลาะติดเว้ย เออเออเอออันนี้น่าสนใจนะครับ น้องเป็น อ่า ยูยี่สิบสามนะ เออ ตอนนั้นยูน้องไปเล่น ยูยี่สิบสามนะ อิลิฟานดอเลาะนะครับ แล้วก็อนันยสังวานนะครับ อัครพงษ์นี่เพิ่งจะติดครั้งแรกนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ พีระดล แล้วก็เจริญศักดิ์นะครับ กองหน้ามีธีรศิลป์ อ่า มุ้ยกลับมาได้นะครับ มีมุ้ยก็สบายใจอ่ะ สุภชัยอ่ะกำลังเปี้ยงนะครับ สุพนัทนี่สปีด เก้าสิบเก้า นะครับ โคตรวิ่งโคตรไว ธีรศักดิ์ แล้วก็ปรเมศ อ่ะ เหมาะสมนะครับ โอเค เอาบุคลากรก็เท่าที่เรามีนะครับ ไปเจอกับจีนนะครับ เดี๋ยวหาข้อมูลให้ว่าเตะวันไหนเนาะ เตะวันนี้ครับ วันนี้นี่นี่นี่วันนี้วันนี้ เดี๋ยวขอดูเพจช้างศึกเลยกันนะครับ ช้างศึกเขาข้อมูลชัวร์ๆแน่นอนนะครับ จีนนะครับ วันที่หก วันที่หก วันที่หกเนี่ยดูปฏิทินนะ วันที่หกมินะครับ วันที่หกมิก็เป็นวันพฤหัสนะครับ พฤหัสนะครับ เวลาหนึ่งทุ่มนะครับ ตามเวลาบ้านเรานะครับ ช่องไหนถ่าย ไทยรัฐถ่ายครับ ไทยรัฐถ่ายนะครับ แล้วก็นัดอีกนัดหนึ่งมาเล่นบ้านเรานะครับ นัดแรกไปเตะบ้านเขาก่อนหนึ่งทุ่มเนาะ นัดสองเตะบ้านเราวันที่สิบเอ็ด วันอังคารนะครับ อังคารเตะบ้านเราหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับ ราชมัง แล้วก็ไทยรัฐถ่ายนะครับ เอามีเพจของช้างศึกถ่ายด้วยนะครับ เพื่อนๆดูในเพจก็ได้ Facebook หรือว่า YouTube นะครับ เออ ดีดีดีมันจะได้มีหลายช่องทางให้ดูนะครับ ประมาณนี้ส่วน เอ่อ ตาราง ตารางผมมีไหมอะ ฟุตบอลโลก เดี๋ยวขอ search ก่อนนะ โอเค ทุกคนเจอละ นี่ครับ เราเป็นกลุ่ม C ใช่ไหม เกาหลีใต้เนี่ยเขามี สิบ แต้มนะครับ จีนเนี่ย เจ็ด แต้ม ของเรามี สี่ นะครับ แล้วก็สิงคโปร์ หนึ่ง เราเนี่ย สองนัดเนี่ยต้อง หก แต้มอ่ะ ถ้านัดนี้นะครับ นัดนี้เราชนะเขาได้เนี่ย ก็จะเป็น เจ็ด แต้มใช่ไหมทีเนี้ยไปวัดกันที่บ้าน เฮ้ย ยังมีหวังนะครับ ก็คือนัดบ้านจีนเนี่ย ถ้าเราชนะเขาไม่ได้ก็ไม่รอดแล้วมั้งนะครับ ใช่ไหม ถ้าเราสมมติเราเสมอเขาเป็น ห้า กับ แปด อย่างเงี้ย สี่ โอ้ยากครับ ยาก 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 เอามองง่ายๆ ชนะเขาไว้ก่อน ชนะเขาไว้ก่อนนะครับ ถ้าไม่ชนะเนี่ยอาจจะปิ้วแล้วนะครับ สิงคโปร์บ๊วยนะครับ สิงคโปร์บ๊วย ก็เป็นกำลังใจนะครับ ทีมชาติไทยของเราสู้ๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมฝากนะครับ ช่องทางการสนับสนุนนะครับ JS สิบสี่ Artworks นะครับ เพื่อนๆเข้ามาดูคอนเทนต์ผมก็ได้นะครับ คลิปไหนที่ชอบกดเข้ามาดูหรือว่ากดติดตามกดสมัครสมาชิกนะครับ ผมก็จะมีลิงก์พวก Affiliate โปรแกรมนะครับ เพื่อนๆเลื่อนลงมาเนี่ยก็จะมีลิงก์ต่างๆให้กดเข้าไปซื้อสินค้านะครับ ถ้าผ่านลิงก์ผมผมก็ได้ค่าน้ำค่าไฟด้วยนะครับ ส่วนอุปกรณ์กีฬาใช่ไหม มันก็จะมีพวกเสื้อนะครับ แต่ว่าเป็นบอลนอกเนาะ นี่ก็จะเป็นพวก แมนซิตี้ในชุดใหม่นะครับ ซื้อได้ที่พูม่าของแท้ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ซื้อให้สั่งซื้อออนไลน์ให้ มีช็อป Adidas ก็มีนะครับ เป็นอาร์เซนอลชุดใหม่ ช็อปลิเวอร์พูลนะครับ ก็จะเป็นอยู่ในแบรนด์ของ Super Sport อ่า แล้วก็ แมนยูก็จะอยู่ใน adidas dot co dot th นะครับ ซื้อออนไลน์ได้ เดี๋ยวผมแปะให้หมดเลยนะครับ แล้วก็ถ้าจะเป็นพวกไทยลีกก็จะอยู่ในลิงก์ของ Shopee Lazada นะครับ มีเหมือนกันนะครับ เพื่อนๆสามารถกดเข้ามานะครับ เลือกดูแบรนด์สินค้าที่อยากจะสั่งซื้อเพื่อเป็นการ support กันได้เลยนะครับ อ่ะ ตามนี้ครับ เชียร์ไทย ปูนปูน